กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ บทที่ 24 ครองคู่อยู่กิน ไพลินนั่งข้างเตียงของกำนัน ข้างๆเป็นสาวหน้าหวาน ปกติแล้วกำนันคำดีไม่ค่อยเรียกหาไพลินเท่าไหร่หรอก จำมาช่วยหยิบจับดูแล ก็ถามหาแต่ไม้ตะพด ท่านบอกจะเอามาตีหัวเธอ ไพลินก็เลยได้แต่นั่งคอยมองอยู่ข้างๆ อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ ปล่อยให้แม่เลี้ยงดูแลกำนันไปคนเดียว
เอาล่ะ พ่อรู้ว่าทั้งสองคนคิดยังไงกัน โดยเฉพาะไพลิน พ่อดูออกตั้งแต่วันแรกที่เห็นทำตาหวานเยิ้มใส่ลูกหวานของพ่อแล้วล่ะ
ไพลินเป็นอย่างที่กำนันว่าจริงๆนั่นล่ะ ก็ตาเธอมันอดไม่ได้ จะต้องส่งสายตาหวานเยิ้มๆไปขอความรักของเจ้าของหัวใจ บางทีไพลินอาจจะแสดงออกมากเกินไปหรือเปล่า นี่ไม่รู้ว่าคนที่โรงงานจะจับสงสัยได้บ้างไหม ถ้าขืนเป็นแบบนั้นแม่เลี้ยงคำหวานคงได้กลายเป็นขี้ปากชาวบ้าน ผ่านจะหมดความนับถือไปอีก หรือไพลินควรจะเลิกทำแบบนี้สักที แล้วเธอจะอดใจไหวงั้นหรอ นั่น คุณหวานเลยนะ คุณหวานสุดที่รักของเธอ ไพลินก้มหน้าลงไป กำลังครุ่นคิดอะไรคนเดียวอยู่ ไม่ว่ายังไงก็คิดไม่ตก เธอควรจะทำยังไงดีนะ ด้านคำหวานนั้น เธอพอรู้อยู่บ้าง หลังจากที่คุณพ่อพูดออกมา พ่อเธอเป็นคนฉลาด แล้วพฤติกรรมคำหวานก็ชวนให้คิดจริงๆนั่นล่ะ เธอรอว่าพี่ไพลินจะกลับมาจากทำงานเมื่อไหร่ พอเขามา คำหวานก็วิ่งแจ้นออกไปรับอีกคน ไปถึงก่อนพี่เอื้องพี่พลซะอีก บางทีก็เดินไปเดินมา ใจลอยคิดถึงอีกคนเวลาไปทำงานที่กรุงเทพ บางทียืนยิ้มคนเดียว แล้วคำหวานก็เผลอพูดออกไปอีก พูดว่า พี่ไพลินบ้า คุณพ่อที่อยู่ด้วย ท่านก็คงรู้นั่นแหละ ไม่ต้องสงสัยหรอก ขอโทษนะคะคุณพ่อ ที่หวานไม่เป็นเหมือนคนอื่น คำหวานละอายใจกับสิ่งที่ตัวเองเป็น พอได้หันหน้าคุยกับพ่อ เธอก็ยิ่งรู้สึกละอายใจมาก
ความสุขของลูกพ่อนี่ พ่ออนุญาตให้รักกันได้ แต่ให้พากันระวังตัว เดี๋ยวจะเป็นขี้ปากชาวบ้าน ดีไม่ดีอาจโดนทำร้าย หรือว่าโดนคนรังเกียจ หวานยังจำชายตุ้งติ้งในตลาดได้ไหมคะลูก จำได้หรือเปล่าว่าเขาโดนยังไงบ้าง
ค่ะคุณพ่อ คำหวานจำได้ไม่มีวันลืมหรอก อีกฝ่ายโดนซ้อม โดนทำร้าย โดนกลั่นแกล้งสารพัด
ไพลิน พ่อฝากดูแลน้องด้วยนะ อย่าทำให้น้องต้องเป็นแบบชายคนนั้น ขอบใจที่ช่วยไร่นี้คืนมา ขอบใจที่คิดเผื่อพ่อและลูกสาวของพ่อ
ค่ะกำนัน
เรียกพ่อสิไพลิน
คำดีไม่รู้ เขาจะต้องเรียกไพลินว่าเป็นลูกเขยหรือลูกสะใภ้ ค่ะคุณพ่อ
เอาล่ะ มือ ขอมือทั้งสองคนเลย
แล้วกำนันก็นำฝ้ายผูกแขนซึ่งสั่งให้เอื้องเตรียมเอาไว้ให้ เขาจัดการผูกข้อไม้ข้อมือให้คนทั้งคู่ ก่อนที่ผู้ใหญ่จะให้พรว่า
ขอให้รักกันนานๆ อยู่ดูแลกันไปจนแก่เฒ่า ไพลินดูแลน้องดีๆ ส่วนลูกหวาน ถ้าไพลินทำผิดไปบ้าง ไม่มากไปก็ควรให้อภัยกัน
ค่ะ ค่ะ คนทั้งสองก้มลงกราบกำนัน คำหวานซึ้งในความรักของพ่อ ท่านยินยอมและยอมรับในตัวเธอกับพี่ไพลินเข้าจนได้ คำหวานร้องไห้แล้วโผล่เข้าไปกอดบิดาเอาไว้ เหมือนจะรู้แล้ว พ่อคงจะจากไปในไม่ช้า
พ่อรักหนูมากนะคะ
กำนันเองก็ไม่ต่างจากลูกสาวหรอก เขาร้องไห้ เพราะลูกสาวเริ่มร้อง แล้วก็เข้ามาสวมกอด ชีวิตมันก็แค่นี้ เกิดมาแล้วก็ตายจาก สักวันหนึ่งทุกคนก็ต้องพลัดพรากจากคนที่ตัวเองรัก ไปแบบไม่มีวันหวนกลับ
เอาล่ะ ไปเถอะ ไพลินย้ายไปห้องนอนน้องนะลูก อย่าเสียงดังมากล่ะ เกรงใจพ่อกับไอ้ผลไอ้เอื้องมันด้วย
คุณพ่อ แม่สาวหน้าหวานค้อนขวับให้บิดาแล้ว ทำไมถึงพูดเรื่องนี้ออกมาล่ะ ถึงแม้เธอจะชอบฉวยโอกาสกับพี่ไพลินบ่อยๆ แต่ก็ไม่ได้คิดไกลเกินไปกว่านั้น คำหวานยังไม่ได้บอกรักอีกคนเลย ถ้าไปทำป้าป้าแบบนั้น มันจะข้ามขั้น เกินไปหรือเปล่า
อ้าว ผูกข้อไม้ข้อมือกันแล้ว ก็ต้องเข้าหอสิคะลูก
ไม่ใช่สักหน่อยค่ะ แค่ผูกข้อมือ ไม่ใช่แต่งงาน
แต่พ่อว่าใช่นะ
ไม่ใช่นะคะ สองพ่อลูกที่ทำซึ้งเมื่อสักครู่กำลังเถียงกันอย่างเอาเป็นเอาตาย ความเข้าใจระหว่างการผูกข้อไม้ข้อมือกับการแต่งงานนั้น ลูกสาวบอกว่าไม่ใช่ คนพ่อบอกว่าใช่แท้แน่นอน
ไพลินคิดว่ายังไง เห็นด้วยกับพ่อหรือเปล่า ถ้าเห็นด้วยกับพ่อ พาลูกหวานไปเข้าหอได้เลยนะ
คำดีหันมาขอความเห็นจากคนกลาง เพื่อหาเสียงโหวตและจะได้ยุติการทุ่มเถียง เพราะอีกฝ่ายก็เริ่มเหนื่อยเต็มทีแล้ว ยังไงซะไพลินก็ต้องอยากเข้าหอกับลูกหวานของเขานั่นแหละ แต่กำนันน่ะ คิดผิด ไม่รู้อะไรซะเลยสำหรับไพลินน่ะ ทุกอย่างเป็นการตัดสินใจของแม่เลี้ยงคำหวานเท่านั้น ไม่ใช่นะคะคุณพ่อ
ใช่สิ ไพลินว่ายังไงล่ะ
ดิฉันเห็นด้วยกับแม่เลี้ยงค่ะ คนกลางแสนจะลำบากใจ ไม่ว่ายังไง แม่เลี้ยงก็ต้องถูกต้องที่สุด
เฮ้ย ออกไปทั้งคู่เลยพ่อจะนอนแล้ว
คำดีผิดหวังกับคำตอบของไพลิน เขาไล่คนทั้งสองไปขึ้นนอนก่อน วันนี้เป็นเวรเอื้องกับพล ซึ่งต้องมานอนเฝ้าเขาแทนลูกสาว แค่เนี้ย มันก็ดูรู้แล้วว่าต่อไปใครจะใหญ่ที่สุดในบ้านไพลินเอ๋ยไพลิน มันช่างด้อยประสบการณ์นัก สงสัยจะยอมให้ลูกสาวเขาข่มเหงไปตลอดชีวิต สาวหน้าหวานกับสาวหน้าคมขึ้นมาพักผ่อน ซึ่งก็เป็นไปตามคำขับไล่ของกำนันนั่นแหละ ทั้งสองสาวอมยิ้มให้กันอย่างมีความสุข มองไปมุมไหนของบ้าน มันก็ช่างน่าอภิรมใจยิ่งนัก ไพลินนั้นรอให้อีกคนบอกรักก่อน ถึงจะได้ชวนสาวหน้าหวานเข้าหอด้วยกัน แต่ไม่สิ จะทำแบบนั้นได้ยังไงกันล่ะ คุณหวานเป็นเจ้านายนะ ต้องให้อีกฝ่ายเอ่ยปากออกมาก่อน คุณพ่อพูดอะไรก็ไม่รู้ ขอโทษแทนท่านด้วยนะคะ คำหวานอายนัก คุณพ่อทำเหมือนจะยกเธอให้พี่ไพลิน แต่ถึงจะอาย ข้างในลึกๆ ก็ยังพอใจที่ท่านยอมรับเขาอีกคน เราก็ยังเปิดโอกาสให้พวกเธอทำอะไรได้สะดวกมากขึ้น
พูดอะไรแบบนั้นล่ะคะ พี่กลับดีใจซะอีก เพราะคุณพ่อยอมรับพี่ สัญญาว่าจะดูแล แล้วพี่จะอยู่กับแม่เลี้ยงตลอดชีวิตเลยค่ะ
ไพลินหันหน้ามาเมื่อถึงห้องของตัวเองแล้ว ถือวิสาสะจับมือคำหวานมากุมเอาไว้ จากนั้นก็ยกขึ้นมาจุมพิตเบาๆที่หลังมือ แค่เนี้ยก็ชื่นใจแล้วล่ะสำหรับคนแบบเธอ ด้านคนที่โดนจูบมือนั้น คำหวานยกมืออีกข้างที่ว่างอยู่ มาเอาผมของตัวเองทัดหูเอาไว้ หน้าก็ก้มลงไป ไม่กล้าสบตากับคนที่นานๆจะฉวยโอกาสกับเธอหรอก คำหวานอายจนไม่รู้จะรักษาอาการทางกายให้เป็นปกติได้ยังไงกันนะ เธอไม่กล้าแม้สบสายตาคมๆ รวมไปถึงสายตาที่เด็ดเดี่ยวของพี่ไพลิน เพราะเธอเห็นแล้ว มันพานให้หัวใจสั่นไหว พี่ไพลิน ทำหวานอายจนไม่กล้าสู้หน้าแล้วนะคะ คำหวานดึงมือของตัวเองกลับมา แต่หน้ากลับยังไม่ยอมเงยขึ้นมาหรอก
ขอโทษที่เสียมารยาทนะคะ แต่พี่อดใจไม่ไหวจริงๆ พี่กำลังมีความสุข คิดว่าถ้าตายตอนเนี้ย พี่ก็ไม่เสียชาติเกิดแล้วล่ะ
พี่ไพลิน คนบ้า คำหวานตีไปที่อกนุ่มๆของคนที่สูงกว่า ตีแล้วหน้าก็ต้องเห่อร้อน ก็มือไปโดนหน้าอกของแม่สาวคนสวย คนที่คำหวานมีใจให้เขา แต่เธอไม่ยอมบอกรักเขาสักทีหรอก ใช่ค่ะ พี่อาจจะบ้า แต่พี่ยังยืนยันนะคะ คนบ้าคนนี้รักแม่เลี้ยงนะคะ รักมาตลอด ไม่เคยรักใคร มีแต่แม่เลี้ยงเท่านั้นที่พี่พึงใจเสมอมา ไพลินนั้น วันนี้มันเกิดอะไรก็ไม่รู้ เธอนึกครึ้มอกครึ้มใจ อยากจะเกี้ยวแม่สาวในดวงใจ ไพลินใจกล้า ขยับเข้าไปใกล้ คว้าเอาตัวของแม่เลี้ยงเข้ามากอดเอาไว้ นี่อีกคนไม่ได้กอดไพลินนานแค่ไหนแล้วนะ ไม่มีการขัดขืน มีแต่การโอนอ่อนผ่อนตาม ผิวของเราสัมผัสกัน เนื้อตัวของแม่เลี้ยงมีกลิ่นหอม ซึ่งก็มาจากครีมบำรุงผิว ที่ไพลินเที่ยวซื้อมาฝากเป็นประจำจากกรุงเทพ พี่รอคำบอกรักจากแม่เลี้ยงอยู่นะคะ ไพลินก้มลงไปกระซิบที่ข้างหูของคำหวาน ก่อนที่จะคลายอ้อมกอดออกมา เพราะพอใจในรสสัมผัสแล้ว คำหวานหันหน้าเดินกลับห้องนอนทันที หลังจากที่อีกคนปล่อยเธอเป็นอิสระ ไม่ใช่เพราะโกรธที่เขาฉวยโอกาสกอดตัวเองหรอก แต่เป็นเพราะคำหวานกลัวใจตัวเอง เธอกลัวว่าเธอจะเผลอบอกรักพี่ไพลิน ซึ่งตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะ ฝันดีนะคะแม่เลี้ยง ไพลินตะโกนบอกเบาๆ พอให้ได้ยินกันแค่สองคนเท่านั้น คำหวานเข้าไปในห้องแล้ว แต่ไพลินยังยืนส่ง แล้วก็ส่งยิ้มให้ประตูห้องของแม่เลี้ยง นี่เหมือนคนบ้าไม่มีผิด แต่ไม่เป็นไรหรอก ก็คนบ้าน่ะ หัวใจพองโตจนคับอก อยากไปนอนเฝ้าหน้าห้องเอาไว้ ไพลินเกิดอาการหวง กลัวใครจะเข้าหาแม่เลี้ยงของตัวเอง ความคิดก็บ้าพอๆกับหัวใจนี่แหละ ใครมันจะไปกล้าเข้าหาแม่เลี้ยง ถ้าไม่ใช่คนแบบเธอกันล่ะ บนบ้านนี้ก็มีแต่ไพลินที่เข้าหาแม่เลี้ยงคำหวานได้ คิดเราก็ต้องเลิกทำอะไรบ้าๆซะก่อน ก็มันถึงเวลานอนพักแล้ว ไพลินทำงานหลายหน้า เธอเข้าโรงงาน ทางเริ่มหันมาดูแลไร่ ซึ่งมันขาดการดูแลไปบางส่วน ไพลินยังต้องวิ่งเข้ากรุงเทพบ่อยๆ เพื่อเจรจาและติดต่อลูกค้า ด้านแม่เลี้ยงคำหวานนั้น ตอนนี้ต้องเฝ้าพ่อไม่ห่าง เพราะอาการของกำนันคำดีทรุดลงมาก กำนันนอนตลอดทั้งวัน ข้าวปลาอาหารรับประทานไม่ได้แล้ว บางทีเขาก็เพ้อไม่มีสติ เป็นแบบนี้มาได้เกือบ2 เดือน คุณพ่อเป็นยังไงบ้างคะ ลูกสะใภ้คนสวยของกำนันคำดีเพิ่งกลับมาจากทำงาน แล้วก็แวะมาช่วยหวานใจของตัวเองดูแลกำนันต่อ ไม่ดีเท่าไหร่เลยค่ะ แย่ลงเรื่อยๆ ลูกสาวคนเดียวทำใจเอาไว้แล้ว คำหวานแอบร้องไห้จนพอสมควร เธอตั้งใจเอาไว้ว่า พอถึงเวลาจริงๆเธอจะไม่ร้องไห้ ค่ะ งั้นเรานอนกันเถอะนะ ไพลินชวนสาวหน้าหวานเข้านอนก่อน ตอนนี้คนทั้งคู่ลงมานอนเฝ้าพ่อกำนันทุกคืน ไพลินนอนฝั่งซ้ายของเตียง คำหวานนอนอีกฝั่ง สาวหน้าหวานซาบซึ้งในหัวใจของคนที่สารภาพรัก ตลอดระยะเวลาที่พี่ไพลินเข้ามาในครอบครัว ก็มีแต่มาช่วยเหลือ แม้จะทุกข์ยาก แต่เขาก็ไม่เคยคิดทิ้งจากกันไปไหน หนำซ้ำยังมาช่วยดูแลพ่อของคำหวานโดยไม่รังเกียจ คิดแล้วคำหวานก็รู้สึกว่า ตัวเองโชคดีนัก ที่ได้มาเจอเข้ากับพี่ไพลินคนนี้ พี่ไพลินก็ช่างกระไร ทำไมเขาดีแสนดีแบบนี้กันนะ สัปดาห์ต่อมากำนันคำดีสิ้นใจอย่างสงบ งานสวดอภิธรรมถูกจัดขึ้นที่วัด คำหวานเข้มแข็งไม่มีใครเกิน เธอไม่ร้องไห้สักนิด เพราะถือว่าพ่อไปดีแล้ว อยู่ไปก็ทุกข์ทรมาน ส่วนตัวเองก็ดีใจ เธอได้ดูแลตอบแทนพระคุณของพ่ออย่างดี ซึ่งเป็นช่วงสุดท้ายของชีวิต คนมาร่วมงานศพค่อนข้างเยอะ เนื่องจากกำนันเป็นคนดังของจังหวัด คำหวานต้องรับแขกมากมายในแต่ละวัน จนกระทั่งงานเลิก
พี่เสียใจด้วยนะครับน้องคำหวาน
เป็นเสียงของพ่อเลี้ยงอานันต์ อานันต์เกิดก่อนแม่เลี้ยงคำหวานประมาณ6 ปีเห็นจะได้ เขาเป็นลูกชายของสสในเขตจังหวัดนี้ พ่อเลี้ยงมีไร่ขนาดใหญ่พอๆกับกำนันคำดี อานันต์เองก็ต้องมาสานต่องานที่บ้าน แทนบิดาที่มุ่งหน้าไปเอาดีทางด้านการเมือง ในระหว่างที่กำนันคำดีบริหารงานในไร่ผิดพลาด แต่ไร่ของพ่อเลี้ยงอานันต์นั้นกลับร่ำรวย รวยเอารวยเอา หน้าตาอานันต์ก็ดีอีก เรียนจบนอก แถมบ้านรวย เสียอย่างเดียวก็คืออานันต์เป็นคนเจ้าชู้ ขอบคุณมากนะคะพี่อานันต์ คำหวานพูดคุยกับแขกตามมารยาท เธอไม่วายมองออกว่าพี่อานันต์กำลังคิดยังไงกับเธออยู่ ห่วงก็แต่คนหน้านิ่งที่ยืนข้างๆกันนี่แหละ ดูก็รู้ว่าพี่ไพลินไม่พอใจเท่าไหร่นัก
วันหลังพี่ไปหาที่ไร่ได้ไหมครับ อยากจะไปเยี่ยมชมโรงงานของน้องหวาน
พ่อเลี้ยงหนุ่มจอมเจ้าชู้ หวังจะพิชิตใจแม่เลี้ยงคำหวาน อายุอานามของอานันต์ก็มากพอที่จะมีครอบครัวได้แล้ว สาวที่ไหนก็ไม่ถูกใจเท่าสาวหน้าหวาน ไม่ว่าจะมองด้านไหน คำหวานก็ดูเหมาะสมกับเขาไปทุกอย่าง พ่อเลี้ยงหนุ่มยังได้ยินมาอีกว่า ตอนนี้คำหวานยังไม่มีใครหรอก แต่เป็นเขานี่ล่ะ ที่หมายจะปักป้ายจอง แล้วก็ปีนป่ายไปครอบครองแม่เลี้ยงคนงามคนนี้ รบกวนโทรมาก่อนนะคะ หวานต้องไปทำงานช่วงกลางวัน คงไม่ได้อยู่บ้านหรอกค่ะ
ได้สิครับ งั้นเดี๋ยวพี่กลับก่อนนะ
อนันต์เอื้อมมือไป หวังจะเอามือสาวมาไว้ในอุ้งมือใหญ่ๆของตัวเอง ซึ่งก็เป็นไปตามประสาผู้ชายเจ้าชู้มือไวนั่นแหละทว่าอนันต์ก็ต้องผิดหวัง เพราะผู้หญิงหน้าสวยตาคมที่ยืนข้างๆน้องหวาน เอามือมากันเขาเอาไว้ และกลายเป็นว่าอนันต์ได้จับมือแม่สาวนี่ไปเต็มๆ อนันต์รู้สึกร้อนผ่านสัมผัส ไม่ใช่ความรู้สึกพิศวาสหรอก จริงอยู่ เพราะผู้หญิงคนนี้สวย แต่มีบางอย่างที่เขาเองก็บอกไม่ได้เหมือนกัน เขารู้สึกถึงการคุกคาม และรู้สึกไม่ปลอดภัยเอาซะเลย สมาชิกทุกคนในบ้านกลับมาจากวัดด้วยความเหนื่อยล้า พลกับเอื้องแยกตัวไปนอนที่เรือนพัก ส่วนคำหวานกับไพลินเองก็เดินเข้าบ้าน ไพลินหน้านิ่ว รู้สึกไม่ถูกชะตากับโกรธเอามากๆ เพราะไอ้ผู้ชายคนนั้นมันบังอาจมาแตะเนื้อต้องตัวแม่เลี้ยงคำหวาน พ่อเลี้ยงอันนั้นมันกล้ามาก ไม่รู้หรอ แม่เลี้ยงเป็นเจ้าของไพลินแล้ว และแม่เลี้ยงจะไม่รับใครมาเลี้ยงอีก เข้ามาสิคะ คำหวานเปิดประตูห้องนอนของตัวเอง เรียกพี่ไพลินเข้ามานอนด้วยกัน คนหงุดหงิดได้เต่าเวอ เพราะสาวหน้าหวานเชิญชวนกันเข้าไปในห้องนอน ไพลินเกรงว่าจะไม่เหมาะสม เธอจึงปฏิเสธออกไป เธอกลัวแม่เลี้ยงจะเสียหาย ถึงจะไม่มีใครรู้ก็เธอ ไม่เอาดีกว่าค่ะแม่เลี้ยง พักผ่อนเถอะนะคะ ไพลินปฏิเสธไปอย่างสุภาพ ตอนนี้ทั้งบ้านมีแค่พวกเธอสองคนแล้ว เข้ามาเถอะค่ะ กลัวอะไรหรอคะ หรือกลัวคุณพ่อมาหา คำหวานเอ็นดูสาวหน้าคม อยากจะให้เกียรติ ไม่อยากทำให้เธอเสื่อมเสีย ขนาดตัวเองไม่ใช่ผู้ชาย แต่อีกฝ่ายก็ยังคิดเผื่อ น้อยครั้งมากที่พี่ไพลินจะแตะเนื้อต้องตัวเธอ ก็มีแต่เธอนี่แหละ ที่ชอบถึงเนื้อถึงตัวของอีกคนตลอด มันจะดีหรอคะ ไพลินอึกอัก ทั้งอยากยึดมั่นในอุดมการณ์ของตัวเอง แต่อีกใจก็ไม่อยากจะขัดใจแม่เลี้ยง คำหวานไม่เสียเวลาหรอก เธอจับข้อมือเรียวๆของพี่ไพลินเอาไว้ แล้วก็ดึงเขาเข้ามาในห้องนอนด้วยกัน คำหวานปิดประตูลงกลอนให้สนิท ก่อนจะหันมาหาคนที่ตัวสูงกว่าตัวเองมาก เขายืนอยู่กลางห้องแล้ว นี่ก็ช่างกระไร ถ้าเป็นคนอื่น ป่านนี้คงจับเธอแก้ผ้าไปแล้ว แต่คนหน้าคมนี่กำลังทำหน้ากลืนไม่เข้าคลายไม่ออกอยู่ ไปอาบน้ำก่อนหวานนะคะอานี่ชุด รับไปสิคะ คำหวานเปิดประตูตู้เสื้อผ้า เธอหยิบข้าวของที่จำเป็นให้แก่อีกฝ่าย ก่อนจะบอกให้เขาเข้าไปอาบน้ำ เธอนั่งรออยู่เงียบๆ พอพี่ไพลินออกมา คำหวานก็เข้าไปอาบบ้าง ออกมาแล้ว เธอก็ทาครีมประทินผิวของตัวเอง นี่เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่คำหวานชอบมาก เลนดาเคยค่อนขอดเธอมาหลายครั้งว่าทำไมต้องทาถึงขนาดนั้น ตัวเองก็ไม่รู้เหมือนกันล่ะ ว่าจะให้เหตุผลเพื่อนไปยังไงดี ก็มันเป็นความชอบส่วนตัวล้วนๆนี่ ไพลินกำลังนั่งอยู่ที่อีกฝั่งของเตียงแล้ว ใจเต้นตุบตับ ไม่รู้แม่เลี้ยงคำหวานจะมาไม้ไหน หลังจากที่ไปอาบน้ำออกมา อีกคนก็ไม่เอื้อนเอ่ยใดๆกับเธออีก ไพลินได้แต่เมียงมอง เห็นเรียวขาขาวของแม่เลี้ยง มันก็ผ่านให้หัวใจสั่นไหว ไพลินรีบหันหน้ากลับมาก่อน ก็ทำแบบนี้มันเสียมารยาทจริงๆนี่ ด้านคำหวานนั้น เธอใช้เวลาประทินผิวเกือบครึ่งชั่วโมง ก่อนที่จะขึ้นมานั่งบนเตียงนอนดีๆ ขยับมาหาหวานสิคะพี่ไพลิน จะดีเหรอคะแม่เลี้ยง ไพลินหันหน้ากลับมาถาม เธอนั่งหันหลังให้แม่เลี้ยง ไพลินไม่กล้าสบตาหรอก กลัวจะเห็นอะไร แล้วกลัวมันจะเลยเถิดไปนะสิ พี่ไพลินรังเกียจหวานหรอคะ เปล่านะคะ ไพลินรีบขึ้นมาหา มานั่งคุยกันดีๆกับสาวหน้าหวาน กลัวคำหวานเข้าใจไปอีกแบบ เข้าใจว่าตนรังเกียจ สำหรับตัวเองแล้วนั้น มีแต่นึกรักนักรักหนา ไม่เคยนึกรังเกียจแม่เลี้ยงเลยสักนิด พี่ไพลิน อย่าทำตัวน่ารักมากได้ไหมคะ แค่นี้หวานก็รักจะแย่แล้วนะ คำหวานตลกกับท่าทางของคนที่รีบขึ้นมาหา หลังจากที่เธอหาว่าเขากำลังรังเกียจเธออยู่หรือเปล่า เมื่อกี้แม่เลี้ยงพูดว่ายังไงนะคะ คนฟังทันอยากได้ยินชัดๆเต็มสองหูอีกรอบ ไพลินจะได้ชื่นใจสักหน่อย ในที่สุดแม่เลี้ยงก็บอกรักกันแล้ว น้ำตามันรื้นจะไหลออกมาให้ขายขี้หน้า อย่าทำตัวน่ารักมากได้ไหมคะ คำหวานคนชอบแกล้ง ได้ทีก็เลยเอาใหญ่ หลังจากประโยคนี้ค่ะแม่เลี้ยง พูดให้ฟังอีกสักครั้งได้ไหมคะ พี่ขอร้อง คนน้ำตาไหลยกมือไหว้ปลกปลก อยากฟังอีกสักครั้งให้แน่ใจ ฟังดีๆนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ทำให้หวานมาตลอด ตั้งแต่ช่วยหวานไว้คราวนั้นที่มหาวิทยาลัย พาหวานหนีออกมาจากซ่อง ช่วยหวานกอบกู้ไร่นี้ ไหนจะธุรกิจนั่นอีก พี่ไพลินพิสูจน์แล้วว่ารักหวานจริงๆ ขนาดหวานไม่มีอะไร พี่ก็ยังไม่เคยคิดทิ้งหวานไปไหน หวานเองก็จะจำเอาไว้ว่าพี่ดีต่อหวานแค่ไหนและพี่ไม่เคยทิ้งหวานไปไหนเลย ถ้าพี่ไพลินทุกข์หวานจะทุกข์ด้วยถ้าพี่ไพลินสุขหวานก็จะอยู่ข้างๆกายพี่ไพลินคอยมองดูพี่ไพลินมีความสุข หวานน่ะแพ้ความดีของพี่ไพลินแล้วค่ะ หวานรักพี่ไพลินนะคะมาอยู่กินกับหวานแบบคนรักกันเถอะ พอพูดจบปากบางของคำหวานก็แตะลงไปที่ริมฝีปากอันอวบอิ่มของไพลินเป็นจุมพิษที่แผ่วเบาแล้วก็ยังเนิ่นนานอีก เมื่อผลักออกมาแล้วคนทั้งสองได้แต่จ้องหน้ากันเรียวหน้าคมของไพลินนั้นเต็มไปด้วยแววตาที่หวานฉ่ำมันล้นไปด้วยความรัก ไพลินก้มลงไปสัมผัสริมฝีปากแม่เลี้ยงด้วยความรู้สึกนึกรักนักหนาจูบนานแสนนานหากแต่เป็นไปด้วยความอ่อนหวานไม่มีจับจ้วงหยาบคายสองมือของไพลินยกมาประคองใบหน้าสาวหน้าหวานเอาไว้เพื่อให้ตัวเองได้จุมพิษถนัด ไพลินถอนหน้าออกมาอย่างช้าๆมองเข้าไปที่ดวงตาหวานๆของคนที่เพิ่งจะสารภาพรัก ไม่มีแววตาวูบไหวในดวงตาคู่นั้นแม่เลี้ยงรักเธอจริงๆอีกฝ่ายไม่ได้โกหก อีกคนบอกรักกันสวรรค์ซึ้งถ้อยคำที่ปั้นสวรรค์ออกมานั้นมันช่างเลิศล้ำสำหรับหัวใจน้อยๆของไพลินซะเหลือเกิน พี่ก็รักแม่เลี้ยงค่ะรักมาตั้งแต่แรกเราก็จะรักตลอดไป อย่าทิ้งพี่นะคะในโลกนี้พี่ไม่มีใครอีกแล้ว หวานจะไม่ทิ้งพี่ไพลินค่ะสัญญา สัญญาแล้วห้ามคืนคำนะคะ ไพลินยกนิ้วก้อยข้างซ้ายขึ้นมารอให้แม่เลี้ยงเอานิ้วก้อยของอีกคนมาเกี่ยวเอาไว้ คำหวานทำตามไม่อิดออดเธอยกนิ้วขึ้นมาเกี่ยวเอาไว้จากนั้นก็ส่งยิ้มให้แก่อีกคน คืนต่อไปมานอนด้วยกันที่นี่นะคะ สาวหน้าหวานใจกล้าเธอชวนพี่ไพลินมานอนที่ห้องนี้ด้วยกันแล้ว ค่ะเอาตามที่แม่เลี้ยงเห็นสมควร เรื่องของพ่อเลี้ยงอนันต์พี่ไพลินไม่ต้องคิดมากนะคะหวานไม่ได้คิดอะไรกับพ่อเลี้ยงหรอกแล้วก็ถ้าจะกีดกันเขาอย่าเอาตัวเองไปเป็นเหยื่อล่อเหมือนคราวก่อนอย่าทำให้หวานต้องหึงทำมีอยากโดนไม้ตะพดของคุณพ่อ ค่ะแม่เลี้ยง ไพลินยังจำได้ไม่ลืมว่าตัวเองนอนช้ำอยู่หลายวันแต่ถึงขนาดนั้นตอนกลางวันก็ต้องขับรถออกไปสำรวจที่ทางทุกวันนั่นล่ะ สาวหน้าหวานผลักไพลินลงไปบนที่นอนจากนั้นไม่รอช้าเคำหวานขึ้นไปคล้อมตัวของไพลินเอาไว้ ตาจ้องตา สอดประสาน ไม่มีอะไรหลบหนี สาวหัวนอกอยากมีประสบการณ์เรื่องแบบนี้มาตลอด และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เหมาะสมแล้ว ไม่เสียหายที่คำหวานจะลองเรียนรู้ รวมไปถึงศึกษามันไปพร้อมๆกับคนที่เธอรัก และเธอก็เพิ่งสารภาพรักอีกคนไปด้วยสิ หวานมีประจำเดือน แต่วันเนี้ยพี่ไพลินไม่มีใช่ไหมคะ ไม่มีค่ะ แม่เลี้ยงรักพี่ได้ตลอดทุกวัน เพราะพี่เพิ่งหมดประจำเดือนไปเมื่อวานนี้เอง ทว่าไพลินกลับนึกได้ถึงบางสิ่งที่สำคัญ แล้วเธอก็เกิดความกังวลใจขึ้นมาอยู่ แม่เลี้ยง ไม่รังเกียจพี่ใช่ไหมคะ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ